เวลาเขาไปเก็บตังค์กับเราเนี่ย ต้องรีบช่วยกันส่งนะ จากเคยส่งแค่เนี้ยเขาบอกต้องเพิ่มกันนะ บ้านจะเสร็จบ้านจะเสร็จแล้ว แต่เรามาดูบ้านมันไม่ขึ้นเลยอะพี่
ก็คือเรื่องบ้านนะคะ ใครก็อยากอยู่ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ปัญหาก็คือแบบ มันยังไม่เสร็จช่างก็ดำเนินการไม่ได้ใช่ไหมคะเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินแล้วก็บางคนก็อยากอยู่เดือดร้อนคือโดนไล่ที่บ้างเช่าบ้านเขานานบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ความยากจนยังเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติที่ยังไม่สามารถแก้ไขให้หมดไปจากสังคมไทยได้ แม้ทุกรัฐบาลจะชูนโยบายช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่อง แต่สถิติความยากจนก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใด การรวมกลุ่มและจัดตั้งเป็นสหกรณ์เป็นอีกหนทางที่ผู้มีรายได้น้อย จะได้มีโอกาสมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ชาวบ้านที่ตำบลท่าฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรก็เช่นกัน พวกเขาก็มีความหวังเช่นนั้น จึงได้มีการรวมกลุ่มกว่า 40 คน เพื่อจะได้มีบ้านเป็นของตัวเอง โดยการผ่อนเงินเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาท ผ่านสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคง เริ่มผ่อนกันมาตั้งแต่ปี 2547 แต่สุดท้ายฝันก็สลาย บ้านกลับสร้างไม่เสร็จ รวมถึงเงินก็สูญเปล่า ความหวังที่จะได้เข้าไปอาศัยในบ้านของสมาชิกสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงตำบลท่าฬ่อดูเหมือนจะน้อยลงเต็มที เมื่อบ้านทั้งหมด 15 หลัง ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้าง ทั้งที่ความเป็นจริงจะต้องสร้างให้แล้วเสร็จตั้งแต่ปลายปี 2554 เมื่อสมาชิกซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพยายามติดต่อสอบถามไปยังประธานสหกรณ์ซึ่งเป็นคนดูแลเรื่องนี้ แต่ก็ผ่านมากว่า 2 ปีแล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนค่ะ ณัฐพรสังนุ่มสมาชิกสหกรณ์เธอเล่าว่ามีรายได้หลักมาจากทำงานโรงงาน ตัดสินใจผ่อนส่งบ้านผ่านสหกรณ์เดือนละ 1,500 บาท มาเป็นเวลาเกือบ 10 ปี เพราะหวังอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง และดูแลลูกๆอีก2 คน แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง เพราะบ้านกลับถูกทิ้งให้รกร้างสร้างไม่แล้วเสร็จ เกินกำหนดมาเกือบ 2 ปี ยังไม่มีวี่แววทำให้ทุกวันนี้ต้องเช่าบ้านอยู่ ต้องแบ่งเงินผ่อนบ้านและจ่ายค่าเช่าด้วย
มันท้อไงพี่ส่งทุกเดือนทุกเดือนน่ะ มันท้อมาก หนูอยากได้เพราะหนูไม่มีบ้านอยู่
พี่ส่งเดือนละเท่าไหร่คะพี่
ส่งทุกเดือนเลย ที่ส่งมาตอนแรกเลยอะตอนแรกเลย500พอได้บ้านส่งที่ดินเสร็จก็ส่งเดือนละ1,500ทุกเดือน
ไม่แตกต่างจากสมาชิกที่เหลืออีก 14 คนที่ผ่อนเงินผ่านสหกรณ์ดังกล่าวเพื่อซื้อบ้านและที่ดิน โดยมีนายสมศักดิ์เมฆเจริญเป็นประธานสหกรณ์แต่ปรากฏว่าหลังจากมีการทำสัญญาสร้างบ้านให้แก่สมาชิก บ้านกลับสร้างไม่แล้วเสร็จ เพราะผู้รับเหมาอ้างว่าไม่ได้รับเงินค่าจ้าง มีการตรวจสอบจากสมาชิก รวมไปถึงใบเสร็จยอดเงินที่สมาชิกผ่อนจ่ายในแต่ละเดือน กลับไม่ตรงตามที่สมาชิกจ่ายจริง ทำให้ตอนนี้สมาชิกต่างเดือดร้อนไปตามๆกัน ทางทีมข่าวพร้อมด้วยสหกรณ์จังหวัดพิจิตรได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้ ซึ่งเบื้องต้นทางสหกรณ์จังหวัดพบว่ามีเอกสารและยอดเงินที่ไม่ตรงตามใบเสร็จ และมีการออกใบสำคัญรับเงินให้แก่สมาชิก แต่ไม่มีการนำเงินเข้าบัญชี ทางสหกรณ์จังหวัดยังแนะนำต่อสมาชิกอีกว่า หากมีการจัดทำสหกรณ์คณะกรรมการและสมาชิกต้องติดตามการดำเนินงาน รวมไปถึงการบริหารจัดการเงินเพื่อให้เกิดความโปร่งใส และจะช่วยป้องกันการเกิดปัญหาดังกล่าว นอกจากนี้ทางสหพันธ์พัฒนาองค์กรชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติ หรือสอช.ภาคเหนือตอนล่าง ในเบื้องต้นจะระดมช่างก่อสร้างในแต่ละชุมชน มาช่วยเรื่องก่อสร้างที่ค้างไว้จำนวน 15 หลังให้แล้วเสร็จ เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ในส่วนยอดเงินที่หายก็ให้ดำเนินการฟ้องร้องตามกฎหมายต่อไป นารีรัตน์ ดวงศรีไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะในปัญหาสร้างบ้านมั่นคงไม่เสร็จตามสัญญานะคะชาวบ้านที่เฝ้ารอส่งเงินผ่อนมาร่วม10 ปีตอนนี้นะคะเรามีสายของคุณทันสมัยอินพึ่งค่ะเป็นสมาชิกของสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงนะคะพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณทันสมัยคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณทันสมัยคะตอนนี้ที่พวกเราชาวบ้านเป็นห่วงนะคะแล้วอยากให้มีการแก้ไขปัญหาเนี่ยคือจุดไหนคะ
อ๋อสร้างบ้านนะคะ
ค่ะ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณทันสมัยว่าอย่างไรนะคะ
อยากให้สร้างเนี่ย
อยากให้สร้างบ้านให้เสร็จนะคะแต่ว่าจากการประชุมก็คือจะระดมช่างประมาณ15คนมาช่วยกันก่อสร้างต่อใช่ไหมคะ
ที่ประชุมกันก็คือสจ ก็จะมาระดม
ค่ะ
หรือว่ามาสร้างเรื่อง ก่อสร้าง
ค่ะ
15 หลังแค่นี้ค่ะ
ค่ะ15หลังนั่นนะคะ เดี๋ยวในเรื่องนี้นะคุณทันสมัยคะทางรายการประสานงานไปยังท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรคุณธงชัยมากไหมนะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าในแนวทางที่แก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเฉพาะหน้าที่จะต้องระดมช่างมาช่วยกันก่อสร้างวางแผนไว้ยังไงนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.ธงชัยคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าบ้านทั้งหมดก็ถูกทิ้งเอาไว้นะคะยังไม่ได้มีการก่อสร้างใดๆต่อจนแล้วเสร็จที่บอกว่าจะมีการแก้ปัญหาโดยการระดมช่างตรงนี้ท่านผอ.ธงชัยเตรียมการไว้ยังไงคะท่านคะ
อ๋อครับผมก็เราเตรียมการไว้ในเรื่องนี้อยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
คือส่วนแรกในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือในเรื่องการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม ก็ในเบื้องต้นก็เชิญสมาชิกทั้ง 40 คนนะฮะมาประชุมและก็ให้ข้อมูล และก็ตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆที่เขาชำระเงินมานะฮะ
ค่ะ
เพื่อเทียบยอดกับที่ทางสหกรณ์เขานำไปบันทึกบัญชีนะครับว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับ
ค่ะ
นั่นคืองานชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องทำและก็ยัง กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะซึ่งในเรื่องของการ
คือความจริงเรื่องนี้เนี่ยเรานัดมานานแล้วนะหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็อาจจะติดขัดบ้างเนื่องจากพี่น้องบางท่านเนี่ยมีภารกิจส่วนตัวอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ครบนะและก็อีกครั้งหนึ่งที่ผมได้ประสานไปก็คือวันที่9นี้ครับผมวันที่ 9 มีนานี้
ค่ะ ค่ะคือถ้าหากเป็นไปได้เราก็อยากให้ชาวบ้านมาเร่งรัดในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลจะได้สรุปว่าใครฝากเงินไปเท่าไหร่นะคะแล้วที่เงินหายเนี่ยเป็นเท่าไหร่จะได้รวบรวมดำเนินแจ้งความว่ากันไปดำเนินคดีทางแพ่งก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับ
เอาละนี่คือส่วนที่หนึ่งที่ทางผอ.ธงชัยจะเข้าไปช่วยส่วนที่สองในเรื่องของบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ยังคาราคาซังนี้มีวิธีการจัดการยังไงคะผอ.คะ
ครับ ครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเราเข้าไปดูนะครับก็เป็นห่วงในเรื่องของโครงสร้างอาคารนะครับที่มันปล่อยทิ้งไว้นานนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ระดมสมองกันหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
เช่นมีพี่น้องบางท่านเนี่ยเสนอว่า เราจะควักกระเป๋ากันไปก่อนไหมเช่นคนละสัก
อืม
20,000 30,000 อะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อจ่ายให้ช่างไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีพี่น้องบางท่านก็ยังโต้แย้งอยู่เพราะเขาเกรงว่าที่ลงไปแล้วก็จะหายลงใหม่ก็จะไปเรียกคืนที่ใครอะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ
ก
คราวนี้ต้อ็งมา
เลยต้องคุยกันอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนนี้จะทำอย่างไรแต่ว่าข้อมูลล่าสุดที่ผมได้ประสานไปยังคณะกรรมการสหกรณ์นะครับก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะออกมาในรูปของหลายหลายรูปแบบนะฮะและวันที่9นี้จะได้ข้อยุติอีกครั้งหนึ่งเช่นนะเช่น
ค่ะ
อาจเป็นไปได้ว่าให้ช่างมาช่วยทำกันก่อนแล้วก็ที่เหลือนี่อาจจะ มีพี่น้องท่านใดที่พร้อมที่จะ จ่ายเงินมาก่อนหมายถึงว่าสำรองคนละ10,000 20,000ที่ว่านะครับ หรืออาจจะในรูปแบบของการให้ความช่วยเหลือของสอช.ในเบื้องต้นอาจจะให้ความช่วยเหลือมาก่อนนะครับอาจจะในรูปของเงินกู้
ค่ะ ค่ะเข้าใจ
เป็นเงินกู้ให้กับสหกรณ์นะครับ
ค่ะผอ.ธงชัยคะ
ครับ
ค่ะทางรายการเองก็ประสานงานไปยังสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหรือว่าพอช.นะคะคุณฟ้าใสศิรประภาเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการชุมชนอยู่ในสายเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันเลยจะได้ให้เห็นถึงความชัดเจนถึงแนวทางแก้ไขชาวบ้านที่ชมอยู่จะได้รู้ว่า
ครับ ได้ครับผม ครับ
จะมีโอกาสในการได้อยู่บ้านใหม่อย่างไรบ้างนะคุณฟ้าใสคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอนุมาค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผอ.ธงชัยนะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิจิตรก็อยู่ในสายด้วยนอกเหนือจากเรื่องของการไปตรวจสอบข้อมูลว่าใครฝากเงินไปเท่าไหร่ยังไงจะได้ดำเนินการทางคดีแพ่งไปนะคะคราวนี้ในเรื่องของบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนี่คุณฟ้าใสคะพอช.เราจะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านยังไงบ้างคะเพราะว่าชาวบ้านเองก็ แทบจะหมดหวังแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะเข้าใจค่ะในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเองนะคะ
ค่ะ
ได้เชื่อมประสานความร่วมมือกับขบวนพี่น้องบ้านมั่นคงภาคเหนือนะคะหรือว่าในนามของสอช.นะคะเราเคยลงไปเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาเมื่อวันที่
ค่ะ
24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่ทางหัวหน้าธงชัยได้เรียนให้ทราบนะคะว่าเราจะมีการคุยแนวทางการแก้ไขปัญหาอีกครั้งในวันที่ 9 มีนาที่จะถึงนี้นะคะเพื่อที่จะ
อืมค่ะ
กำหนดแนวทางที่จะดำเนินการแล้วก็การแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เริ่มต้นลงมือปฏิบัตินะคะโดยเรามีการเสนอแนวทางอยู่ประมาณสัก2แนวทางก่อนในเบื้องต้นนะคะต่อการก่อสร้างที่ยังคงค้างทั้ง15หลังนะคะเรื่องแรกก็คือดำเนินการทางคดีความกับผู้ที่กำลังกระทำผิดอันนี้คือชัดเจนตรงกันนะคะส่วนในเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการหาทุนนะคะทั้งจากภายในและภายนอกที่จะช่วยก่อสร้างให้แล้วเสร็จนะคะซึ่งอาจจะใช้ขบวนช่างชุมชนของพี่น้องภาคเหนือทั้ง13จังหวัดในส่วนของภาคเหนือทั้งหมดนะคะที่อยู่ในโครงการบ้านมั่นคงนะคะระดมช่วยกันก่อสร้างหรืออาจจะเป็นเรื่องของการหาทุนนะคะจากพี่น้องขบวนบ้านมั่นคงภาคต่างๆหรือว่าจากจังหวัดต่างๆนะคะมาช่วยกันดำเนินการให้แล้วเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในเบื้องต้น
ค่ะ
ทั้งดูจากทั้งทุนภายในเองแล้วก็ทุนภายนอกด้วยแล้วก็ระดมพี่น้องมาช่วยกันนะคะ
ค่ะดีค่ะก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของชุมชนเราอะนะคะของทางพอช.ด้วยในเรื่องของการให้พี่น้องในชุมชนมีส่วนร่วมนะคะคือตามหลักโดยกระบวนการท่านผู้ชมที่เคารพหลักการดีมากเลยนะคะก็คือพี่น้องในชุมชนที่เขายากจนเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนึกออกไหมคะเขาก็จะตกลงกันมีเงินจำนวนหนึ่งนะคะเป็นทุนรอนแล้วเดี๋ยวพอช.ก็จะออกเงินให้ไปหาซื้อที่ดินแล้วก็เริ่มก่อสร้างนะคะแล้วคนที่เป็นคณะกรรมการก็จะเก็บเงินสะสมแต่ปัญหาก็คือคนที่เป็นคณะกรรมการหากแม้ว่าไม่มีความซื่อสัตย์ก็อาจจะนำเงินไปใช้ก่อน นะคะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกรณีนี้ก็คือทำให้การก่อสร้างไม่เป็นไปตามแผนฉะนั้นในเรื่องนี้นะเรามีสายคุณสุทัศน์เจนประกอบกิจเป็นหนึ่งในคณะทำงานของสหพันธ์พัฒนาชุมชนคนจนเมืองแห่งชาติอยู่ในสายด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุยพร้อมกันเลยนะคะทั้งท่านผอ.ธงชัยคุณฟ้าใสนะคะสวัสดีค่ะคุณสุทัศน์เจนประกอบกิจสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสุทัศน์อยากเสนอวิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ คืออย่างนี้ครับการแก้ไขปัญหาของชาวบ้านนะครับตอนนี้ ส่วนมากก็ต้องการสร้างบ้านให้เสร็จก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ สร้างบ้านให้เสร็จครับทางเราก็มีแนวทางกันจะประชุมกันวันที่8นี้ครับที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ครับที่จังหวัดพิษณุโลกโดยแนวทางเราก็คือจะ
ก็ว่า
ใช้วิธีระดมทุนของ ชาวบ้านที่ทำโครงการนี้นะครับส่วนหนึ่งเพื่อมาช่วยพี่น้องนะครับที่เดือดร้อน ก่อนเพื่อให้บ้าน15หลังเสร็จแล้วเราก็จะทำที่เหลือ27หลังต่อโดยใช้กระบวนช่างชุมชนนี่นะครับลงไปช่วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยงบประมาณที่ต้องใช้ในการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นทั้ง15หลังที่เหลือบางส่วนกับ17หลังเนี่ยนะคะต้องใช้งบอีกเยอะไหมคะคุณสุทัศน์คร่าวๆคร่าวๆ
ครับ ก็คืออย่างนี้ครับ งบในส่วนแรกนะครับ15หลังเนี่ยนะครับช่างยังขาด400,000
ค่ะ
กว่าเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์นี่มีพร้อมหมดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตัวเนี้ย ก็ยังคงเหลือ27หลังนี้เขาก็ยังไม่ได้ใช้สินเชื่อรอบ2ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีสินเชื่อรอบ2รออยู่แล้วต้องสามารถสร้างได้เสร็จครับ
ค่ะได้ค่ะก็
ครับครับ
เบื้องต้นตรงนี้วันที่9มีนาคมเดี๋ยวเรามาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ประชุมกันเสร็จทางรายการสถานีประชาชนจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้ามารายงานให้ทราบนะคะแต่อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้ชาวบ้านทั้งหมดนะคะที่ตกเป็นผู้เสียหายได้สบายใจว่ามีหลายฝ่ายที่พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็คลี่คลายในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ด้วยพลังชุมชนของพวกเราเองก็คงจะต้องเสียสละกันด้วยนะคะเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วเอาละค่ะยังไงฝากท่านผอ.ธงชัยคุณฟ้าใสแล้วก็คุณสุทัศน์ช่วยด้วยนะคะ
ครับ
ครับผมได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเรื่องของการสร้างบ้านมั่นคงทางรายการเองก็ให้ความสำคัญเสมอนะคะใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องของงานวันสตรีสากลที่จะมาถึงวันที่เท่าไหร่คะ วันที่8มีนาคม